ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เปิดเข้ามารับชมในช่องก้อง Channel กันทุกคนนะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้รีวิวพัดลมระบายอากาศติดผนังแบบโซลาร์เซลล์ไป เช่นเดิมครับในคลิปนี้ก็ยังเป็นเรื่องของพัดลมอยู่เหมือนเดิม แต่จะเป็นพัดลมชนิดตั้งพื้นที่มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถชาร์จไฟได้จากไฟบ้านและจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทีนี้ตัวพัดลมที่มีขายอยู่ในเว็บต่างๆ ก็มีให้เลือกอยู่หลายแบบนะครับ ราคาจะถูกหรือแพงก็ขึ้นอยู่กับขนาดรูปร่าง ฟังก์ชันการทำงานอื่นๆ ที่ทางผู้ผลิตเขาได้เพิ่มเข้าไปในพัดลมนะครับ เช่น มีหลอดไฟ LED ไว้สำหรับเปิดให้แสงสว่างในตอนกลางคืน และเพิ่มช่องเสียบ USB ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่มีหัวชาร์จเป็นแบบ USB ด้วยนะครับ และนี่ก็คือพัดลมตัวที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ รายละเอียดในเชิงลึกต่างๆผมก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ เพื่อนๆท่านใด ที่สนใจพัดลมตัวนี้ อยากจะทราบรายละเอียดสเปคการทำงานของปุ่มต่างๆ ก็สามารถเปิดเข้าไปรับชมที่ช่องอื่น ซึ่งก็มีหลายท่าน ได้ทำการรีวิวรายละเอียด ลงเอาไว้บ้างแล้วนะครับ ผมได้นำแผงโซลาร์เซลล์ออกมาตากแดดเพื่อทำการชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ที่ตัวพัดลมก็ได้พักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายออก แล้วก็เรามา test การทำงานของพัดลมกัน เมื่อกดปุ่ม on ก็จะมีไฟสีเขียวติดขึ้นนะครับ แสดงสถานะว่าตอนนี้ไฟจากแหล่งจ่ายก็คือแบตเตอรี่ ได้จ่ายเข้ามาในวงจรของแผงพัดลมแล้วนะครับ จะเห็นว่าเมื่อผมกดเบอร์ 3 พัดลมจะมีอาการแผ่วแล้วก็หยุดการทำงานลง ทั้งที่ ไฟสีเขียวนี่ยังติดอยู่นะครับ ก็แสดงว่าไฟจากแบตไม่พอนะครับ ไฟจากแบตไม่พอจ่ายมาให้พัดลมทำงานได้นะครับ นี่ก็คืออาการของแบตเสื่อม ก็จะพบกันได้ทั่วไปในอุปกรณ์ไฟฟ้าไร้สายต่างๆ ที่ใช้งานโดยแบตเตอรี่ ซึ่งเมื่อแบตเสื่อมไม่เก็บไฟก็ต้องถอดมาเปลี่ยน ทีนี้ก็จะเข้าสู่หัวข้อในเรื่องการปรับเปลี่ยนพัดลมโซลาร์เซลล์ให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด ก็คือให้ได้ลมแรงยาวนานต่อเนื่องเหมือนพัดลมที่ใช้ไฟบ้านทั่วไปนั่นแหละครับ นี่ก็คือแบตที่ถอดออกมาจากตัวพัดลมเพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ จะเห็นว่า แบตเตอรี่มีขนาดเล็ก เป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ ความจุไฟที่ 4.5 แอมป์ ในการเปลี่ยนผมจะใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็คือแบตตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของเครื่องพ่นยาขนาด 12 โวลต์เท่ากัน แต่มีความจุที่ 8 แอมป์ ซึ่งความจุไฟฟ้ายิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะจะทำให้สามารถเปิดใช้พัดลมได้นานต่อเนื่องกว่าแบตที่มีลูกเล็ก จะเห็นได้ว่าแบตที่มีขนาดเล็กความจุไฟฟ้าก็จะน้อยกว่าแบตที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็คงเป็นเพราะในเรื่องพื้นที่เก็บแบตของพัดลมที่จำกัด และเน้นการเก็บซ่อนภายในตัวพัดลมเพื่อความสวยงามและสะดวกในการเคลื่อนย้าย ฉะนั้นแล้วหากมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแบต ผมก็ขอแนะนำเป็นแบตลูกใหญ่ที่มีความจุเยอะๆ ซึ่งจะได้ความคุ้มค่ามากกว่านะครับ การติดตั้งแบตก็จะไม่ได้อยู่ภายในเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า แบตมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ก็ใช้วิธีต่อสายเพิ่มจากจุดเดิม ออกมา ต่อที่แบตด้านนอก ซึ่งก็อาจจะดูระเกะระกะโลกตาบ้างนะครับ แต่อย่างที่บอกความคุ้มค่าประสิทธิภาพการทำงานของพัดลม ก็จะได้ ยาวนานกว่าแบตลูกเดิมแน่นอนครับ หรือถ้าต้องการใช้แบตขนาดเดิมเพราะเก็บภายในจะดูดี และเคลื่อนย้ายสะดวกกว่าแบตที่ต่ออยู่ข้างนอก ก็สามารถหาซื้อได้ในเว็บออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ต่อมา ถ้าผมไม่เปลี่ยนแบต หรือไม่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล่ะ จะสามารถเปิดพัดลมได้ไหม ก็มาดูกันนะครับ ในคลิปนะครับจะเห็นว่า แบตได้ถอดออกมา จากพัดลมแล้วนะครับ ผมก็ได้นำสายไฟจากแผงโซล่า มาเสียบเข้าที่จุดชาร์จแบตที่ตัวพัดลม ไฟสีแดงจะติดสว่าง แสดงสถานะการชาร์จของวงจรชาร์จภายในตามปกติ นั่นก็หมายถึงตอนนี้มีไฟจากแผงโซล่าเข้ามาที่ตัวพัดลมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองเปิดการทำงานของพัดลมนะครับ ผมเปิดไฟสีเขียวก็จะปรากฏขึ้น แสดงว่ามีไฟจ่ายเข้ามาในวงจรนะฮะ ผมจะเริ่มจากที่แสงสว่างก่อนนะครับ กดปิดนะครับ มีแสงสว่าง ลองครั้งที่สอง ก็ใช้ได้นะครับ แสงสว่างก็คงที่นะฮะ ไม่มีอาการแผ่วนะครับ ต่อมาจะทดสอบที่ โหมดพัดลมนะครับ เริ่มที่เบอร์ 1พัดลมหมุนปกตินะครับ ในคลิปอาจจะเห็นใบเหมือนไม่หมุนนะครับ แต่ตอนนี้พัดลมหมุนปกตินะครับ ผมก็จะลองพร้อมกับฟังก์ชันส่ายไปด้วย จะถ่ายให้เห็นข้างบนดีกว่า จะเห็นว่าลมแรงนะครับ เบอร์ 1ระบบส่ายก็ทำงานไปพร้อมกันได้นะครับ ทีนี้ก็มาลองที่เบอร์ 2นะครับ เบอร์ 2ดูที่ใบพัดก็ ลมแรงกว่าเดิมนะครับ เบอร์ 2ลมแรงขึ้น พร้อมกับระบบสายก็ยังทำงานพร้อมกันได้อยู่ สุดท้ายก็ที่เบอร์ 3ลองสังเกตที่ใบพัดของพัดลมนะครับ เราจะเห็นว่าพอกดเบอร์ 3 พัดลมจะหมุนแผ่วลงจนหยุดการทำงานในส่วนของไฟสีเขียวก็ยังติดอยู่นะครับนั่นคือยังมีไฟจ่ายเข้ามาที่แผงวงจรของพัดลมแต่กำลังไฟที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ไม่เพียงพอที่จะจ่ายให้กับมอเตอร์ของพัดลมให้สามารถทำงานได้ในระดับที่แรงที่สุดก็คือที่เบอร์ 3 ที่เป็นเช่นนี้ก็มาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่มีขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์จากแผงเล็กมาเป็นแผงใหญ่ ซึ่งแผงใหญ่นี้ผมก็ถอดมาจากพัดลมระบายอากาศแบบติดผนังเพื่อมาทดสอบว่าไฟที่ได้จากแผง จะมีผลกับพัดลมตั้งพื้นตัวนี้อย่างไร มาดูสเปคแผงกันก่อนครับ เดิมมันเล็ก ที่มากับพัดลมจะเป็นขนาดแผง 15 โวลต์กำลังไฟที่ 8 วัตต์ ส่วนแผงที่จะเอามาทดสอบก็เป็นแผงใหญ่ขนาด 18 โวลต์กำลังไฟที่ 30 วัตต์นะครับ การใช้งานก็จะยังไม่มีแบตเตอรี่มาเกี่ยวข้องนะครับ จากแผงใหญ่ที่ต่อเข้ามาที่ตัวพัดลม จะเห็นได้ว่าไฟสีแดงที่ติดสว่างจ้า เช่นเดียวกับไฟสีเขียว ทั้งสองจะเห็นความสว่างได้ชัดเจนกว่าเดิมเลยนะครับ จะเห็นว่าผมได้เปิดโหมดส่ายและแสงสว่างพร้อมไปด้วยใบพัดก็ยังหมุนปกติไม่มีอาการไฟสะดุดเลยนะครับ ที่เบอร์ 2 แสงสว่างจะสะดุดไปนิดนึงนะครับเพราะมอเตอร์มีการดึงกำลังไฟไปใช้มากกว่าเบอร์ 1 ลมก็จะแรงขึ้น ดูจากการส่ายก็ยังเป็นปกติ และแสงสว่างจากไฟ ก็ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ ทีนี้เป็นเบอร์ 3 แรงสุด จะเห็นว่าแสงไฟสว่างได้ดับไปเพราะมอเตอร์มีการดึงไฟมาใช้มากกว่าเดิม แต่ลมที่ได้ ก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับใบพัดก็ยังหมุนสม่ำเสมอการส่ายก็ยังทำงานได้ตามปกติมีแต่หลอดไฟที่ดับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนเฉพาะของที่เบอร์ 3 ส่วนเบอร์ 1 เบอร์ 2 เราสามารถใช้งานทุกฟังก์ชันพร้อมๆกันได้ตามปกติครับ จากการที่ผมได้เปลี่ยนมาใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีวัตต์หรือกำลังไฟฟ้ามากกว่าเดิม ก็ทำให้สามารถเปิดพัดลม ใช้งาน ได้ลมที่แรงอย่างเต็มที่ ก็จะเห็นความแตกต่างเมื่อใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ที่มากับพัดลมซึ่งมีขนาดเล็กกว่าได้อย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนตัวผมจะไม่ใช้งานผ่านแบตเตอรี่นะครับ จะเน้นเปิดตอนกลางวันให้กับแม่บ้านตอนนั่งทำงาน โดยจะต่อตรงผ่านแผงโซลาร์เซลล์เท่านั้นส่วนตอนกลางคืนก็จะใช้เป็นพัดลมไฟบ้านตามปกติ จะมีบ้างนะครับวันไหนที่ไฟดับก็จะต่อแบต ลูกใหญ่ใช้งานได้นานรอให้ไฟมาจนเผลอหลับไปก็มี รีวิวการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดจากพัดลมโซลาร์เซลล์ก็จบเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังใช้พัดลมแบบนี้กันอยู่นะครับ
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.